สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่โคปาอิตาเลีย โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างโบโลญญ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างมอนซ่าคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอเรนาดอนอารา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านดาวิเดมาซา ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านโบโลญญ่าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 8 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านโบโลญญ่าทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ หรือติดโทษแบนให้หนักใจตัวหลักอย่างริคาโด ออโซลินี เบนจามิน โดมินเกส และเยนออสการ์ดพร้อมลงสนามครบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนมอนซ่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 19 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 0 นัดเสมอ 5 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านมอนซ่าทีมก็อยู่ในสภาพที่พร้อมไม่แพ้กัน ไม่มีปัญหาผู้เล่นเจ็บหรือติดโทษแบนตัวหลัก อย่างแดนนี่โมตา ปาบลมารี และจิอันลูก้าคาปรารี พร้อมลงสนามทั้งหมด 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ โบโลญญ่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยลูคัส สโครฟสกี้ เอมิลโฮม ฮอนลูกูมี นิโกโล คาซาเล่ ควนมิรานดา มิเชล เอวิสเชอร์ เรโม ฟรอยเลอร์ นิโคลา โมโร ซามูเอล อิลิง จูเนียร์ ไทดาลิงกา ดานเอนดอย มอนซ่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยสเตฟานโน ตูรา อามาโด อิสโซ ปาบลมารี อันเดร คาบอนี เปโดร เปเรรา วารองบองโด มาเตโอ เปซินา จอร์จอส คิเรียโคปูลอส ดานี่โมตา คาวันโย ดาเดียน มันดินี มิลานดูริส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมา 5 นัดผลคือเจ้าบ้านโบโลญญ่าชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตูเสีย 3 ประตู ถ้าดูจากฟอร์มล่าสุดโบโลญญ่าดูน่าสนใจกว่าเกมในบ้านนัดที่แล้ว พวกเขาเพิ่งถล่มเวเนเซียมา 3-0 และโดยรวมใน 5 นัดหลังสุดก็มีถึง 2 ชัยชนะแม้ว่าจะแพ้ไป 3 เกมแต่เป็นการแพ้กับทีมที่มาตรฐานดีกว่าส่วนมอนซ่าต้องบอกว่ายังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเสมอ 2 แพ้ 3 จาก 5 นัดหลังสุดเกมล่าสุดที่เสมอโคโมมา1-1 ก็ยังดูไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่อีกทั้งการออกมาเยือนในสถานการณ์นี้ดูแล้วไม่น่าจะรอดกลับไปง่ายๆเกมนี้โบโลญญ่าได้เปรียบเรื่องความมั่นใจและการเล่นในบ้านมีโอกาสสูงที่จะคว้าชัยได้ เปอร์เซ็นต์ที่โบโลญญ่าจะชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์ที่มอนซ่าจะชนะอยู่ที่ 15% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าโบโลญญ่าเปิดบ้านชนะมอนซ่าไปด้วยประตู 2-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ